เข้าห้างก็ต้องตรวจวัตถุอันตรายพี่น้อง โอ้โหโหโหไอคอนสยาม เบิ่งเอียงมาไล่มาเลียนดีแท้เนี้ยพี่น้อง ไอคอนสยาม ป๊าดพี่น้อง โอ้โตโตโต น้ำนี่นะเลียนขึ้นเลียนลงเนี่ยมาเฮ็ดดีแท้ว่าเฮ้ยโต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  โอ้คนไล่เองเต็งไปหมดแต่ถ่ายคลิปพี่น้องค่อยนี่เบิดแล้ว <laughs> เขาก็เป็นบ้าถ่ายคลิปไปได้แล้วพี่น้องเมียงเลยค่อยนะ ฮะ
ต้องไปร้านนี้
ไปไหน
เนื้อคู่
เนื้อคู่ไปไหม โอ้ยค่อยสิพาน้องอยู่เมียงเลยมาร้านนี้พี่น้องพาใหญ่ค่อยมาพร้อมเนี่ยร้านอีหยังผู้ได้บนผู้ได้เป็นสาวโสดมาร้านนี้ เนื้อคู่ค่ะ เนื้อคู่ค่ะ คุณแม่กำลังจะหาเนื้อคู่ คุณน้องก็จะมาหาเนื้อคู่ แต่คุณน้องนะไม่เปิดแมสเลย คุณน้องนะแล้วมันจะได้คู่เหรอ ไปเข้าไปเลยเข้าไปแล้วจะได้คู่ไป <laughs> ร้านเนื้อคู่ในไอคอนสยามพี่น้อง โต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 เพิ่นมาเฮ็ดดีคักแท้ ห้างเมียงเลยบ้านเฮาคือบ่เฮ็ดคือเพิ่นแน่เฮ้อ ไปบอกเมียงเลยบ้านเฮาเฮ็ดคือเพิ่นแน่นี่นะ มาอลังการคักแท้โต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  โอ้ยอ่อนสอนพี่น้องอ่อนสอน
ไปเลี้ยวขวา
อลังการพี่น้องอลังการ เอ๊ะคนเข้าห้องน้ำก็ไล่จังเบินวันเบินวันเบินวันพี่น้อง ห้องน้ำสายไปทางได้ Man and woman Man เลี้ยวซ้ายครับผมห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำเพิ่นพี่น้องห้องน้ำพู้นนะ เอาไม้ไผ่มาใส่ปั่นไว้อยู่บ้านเฮาแต่ว่า โอ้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 ยมีโอ่งน้ำพร้อม โอ่งน้ำไว้ให้ล้างพร้อม ดีครับว่าโอ้เฮ็ดดีเก่งพี่น้อง ล้างมือบัดนี้พี่น้องมองล้างมือ มองล้างมือเป็นโอ่ง <laughs> เป็นโอ่งเอาโอ่งเฮ็ดล้างมือเฮ็ดดีเก่งเอาล้างมือให้เบิ่งด้วยโยบ่ล้างมือด้วย เอาโอ้เดไปน้ำไหลจวกออกรถพี่น้อง แน่นอนใช่ปะ <laughs> ล้างหลงโอ่ง ดีเก่งพี่น้องค่อยล้างก่อนมานี่ค่อยล้างก่อนสุขสยามพะนะวะล้างมือแล้วน้ำก็ไหลลงนี้อ้าวบ่แม่นล้างแล้วมันก็เอากลับมาใส่ใหม่อีกที <laughs> ล้างแล้วก็ลงไปในโอ่งเอาบ่แม่นเอาน้ำลงมาล้างอีกทีพี่น้อง เจ้าเคยเห็นกระเพาะปลาบ่กระเพาะปลาอันเดียวนี่400,000นี่นะ โอ้ยที่เขาไปต้มให้เฮากินนั่นติฮึ
บ่ต้องไม่เอากินไปกักหมู
อันไป <laughs> ต้มให้เฮากินว่ากระเพาะปลากระเพาะปลาเป็นต้มกากหมูเนาะกระเพาะปลาอีนี่นะ400,000
ใส่ซอง500
<laughs> ใส่200-500กินกระเพาะปลา เจ้าเงืดบอกว่าพี่ตะโคนด้านซ้ายเฮาดังมาฮอดเพียพูนะพี่ตะโคนด้านซ้าย พี่ตะโคนด้านซ้ายมาฮอดไอคอนสยามพี่น้องมาฮอดกรุงเทพกรุงไทย แน่นอนแท้ดังแท้ว่าเนาะเมืองเลยบ้านเฮานะเนาะ โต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 สวยงามพระราม 8เลยจ้ะ คิดฮอดบ้านบ่ คิดฮอดด่านซ้ายบ่ เมียบ้านนำข้อยบ่ พี่ตาโคน <laughs> ในไอคอนสยามพี่น้อง ห้างในกรุงเทพกรุงไทยนะเนาะ โอ้ย คนกรุงเทพคือหน้าเกลี้ยงหน้าใสแท้ ป่วยรวยป่วยเลียดีให้ พุ้นนะ สวยงามจริง โอ้ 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 โอ้ย ฝรั่งต่างชาติก็หลายพี่น้อง อีแม่แล้วเราขี่หยังคือเฮ็ดดีแท้ว่าเฮ้ย กระเป๋าเราคือนั่งได้พี่น้อง <laughs> กระเป๋าเรามีล้อ โอ้ มาเฮ็ดดีแท้คนกรุงเทพกรุงไทยนะ ขี่กระเป๋า ขี่กระเป๋าได้เซยพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้องเขาเฮ็ดดีแท้ว่าเนาะ โอ้โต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  แม่นจัดดีให้แต่ละมุมนะพี่น้อง พุ้นนะ สวยงามมากเลย เป็นบ้านหยังนะ บ้านไทยโบราณติพี่น้อง โอ้ย งามเก่งพี่น้อง งามเก่ง มีแต่หม่องงามๆ เข้ามาทัวร์พี่น้อง ต่างประเทศมาทัวร์ ธงชาติได้นะพี่น้อง ธงชาติได้นะ ธงชาติได้ปะ เขาเจ้ามาเที่ยวไอคอนสยาม มีไกด์อธิบายพร้อมนะ